ขอกลับสบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุขคนสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องมิตรบ่เห็น เห็นถามหาหลานชายเพื่อนป้าลุงเอ้ย ตึกสะดุ้งอีกแล้วยามแลง ปลาหยังสิมา ป้าลุงเอ้ย ป้าเพิ่นก็มาคือเก่าอันนี้ซาบุไล กับผัวเพิ่น อืมน้ำห้วยก็แห้งขนาด
เดี๋ยวถ่ายคลิป ไปพี่น้อง
ซาบุไล ตึกสะดุ้ง พอน้องเจ้ยก็มา พอน้องเจ้ย มานั่งเฝ้าอ้าวหมานหมาน อ้าวหมานคือกันเพิ่นก็ได้ผู้ อืมเอาเอาเอา เอาเอาให้กัน ปะลุงเอ้ย <laughs> สะดุ้งหน้าของกันแหละปะลุงเอ้ยตอนนี้นะ พูดเอา ตึกใกล้กันปะลุงเอ้ย ตึกพอได้กินแรงปะลุงเอ้ยหากินยามแลง พอต้นน้ำห้วยนี่หลายกว่ามื้อเช้านี่อีกปะลุงเอ้ย พูด อืม คันตกอีกมื้ออื่นนี่น้ำห้วยนี่บ่โตนเลยมันไหลหลวงเลย อืม ได้สิเมื่อยปะลุงเอ้ย พูด อ้าวยังบ่เห็นอยู่
พาพี่น้องโตพี่น้องค่ะ
อืมโพดโพว่าน้ำห้วยฝนตกก็ฝนตกเบิดมื้อ นี่ก็ยังรินอยู่ปะลุงเอ้ย อืมโพดโพโพ น้ำห้วย อ่ะปะลุงเบิ่ง ไผสิหมาน หม้องใดนี่หมานนำกันหม้องใดนี่ อ้าวหมานหมานปะลุงเอ้ยพูน ปลาหยังปลาหยัง ปลาขอน้อยปะลุงเอ้ย อืม เพิ่นหมานแล้วปลานะ ปะลุงเอ้ยเพิ่น ยิ้มเปื่อยๆป้าเพิ่นก็ได้หลายแล้ว
ทำปลาดุกกับปลาตอง ได้ปะ จะเป็นปลาดุกได้
<laughs> อืมโพดโพปะลุงเอ้ยน้ำนะ
ได้กินเดือซ้อมเดียวนี่ได้ก็รู้แบบไม่ต้องเต็งนะเว้ย
ปลาตัว
เรียเรียเรีย
พวกโคอ่ะมาลุ้นกันป้าลุง
ได้ของเว้ย
จับอะไร
เนี่ยเนี่ยแม่เขาคนของ
ยังบ่เห็น อืมอ้าวทางนั้นยกแล้ว เต้นด้วยโอ้ย ยังบ่เห็น ยังบ่เห็นยังเลยป้าลุงเอ้ย อืม นี่แหละป้าลุงเอ้ยหากิน
ว่าไป
มันบ่หาก็บ่ได้กินป้าลุงเอ้ย
สามของดี
ชีวิตบ้านเฮา
เราอ่ะ หานของ
อืม จักหน่อยน้องมันสิไปหาเลาะเบิ่งปลาเพิ่นป้าลุงเอ้ยว่าเพิ่นได้หรือบ่ เพิ่นได้หลายส่ำใด โอ้ มื้อเช้านี้ มื้อเช้านี้ ป้าเพิ่นตึกผู้เดียวตึกสะดุ้งบัดนี้เพิ่นได้หมู่มาก็คือสาวบัวไลนั่นเอง ป้าลุง ฝนก็ยังตกยิบๆยิบๆมาอยู่ อ้าว ยกไปทางนั้น อืม อ้าวมันๆเพิ่นว่า
ดอกตรงนั้น
เออ โอ้ทางนั้นก็มีอีกบ่ได้ไว้ข้างนะ บ่น้องมีท่วงมื้อเช้านี่ เอาบ่มีคนตึกบัดนี้เพิ่นมาแล้วตึกผู้เดียว ตึกผู้เดียวเพิ่น อืมน้ำหลายโพด คันน้ำบ่หลายยังว่าไปตึกวางหินนี่ฮะปะลุง อ่ะยกขึ้นอีกแล้ว ปลาเฮา โอ้ย สาวบัวไลยกขึ้นมายังบ่เห็น ปลาหน้าใหญ่ก็บ่กลับเข้ามาเข้าอีกแน่
โอเคเพื่อนแล้วนี่ เพื่อน
อืม
ผู้ว่าเทียนประหารไม่ไหลดีไปก็
ฝนตกก็เลยบ่ได้ไป อ่าสิไปหาหน่อไม้ป้าลุงเอ้ยมื้อนี้แล้วเพราะว่าฝนตก เลยบ่ได้ไปป้าลุงเอ้ย อ่ะลุ้นนำกัน
มาแรก
สิ ได้อีกแล้ว
ได้หัว
อ่า ยังบ่เห็นอยู่ทางนี้ ยกหลายบาทแล้วป้าลุงเอ้ย น้องมิตรจนบ่ได้นับเลย สองสะดุ้ง
ขายหน้าเอา
อ่ะลุ้นนำกันป้าลุงยกขึ้นอีกแล้ว อ้าวยังบ่เห็นอยู่ ยังบ่เห็นอยู่
อ้าวมา
อืมปลาลุงมึงแน่ของซาบุไรปลาลุงเอ้ยเพิ่นก็ได้หลายเติบ
พอได้กินพี่น้อง
พอได้กินอืมเพิ่นก็ลงมาก็บ่เฮิงบ่ได้ปะลุงเอ้ยอืมอืมปลาเพิ่นน่ะนะจนครึ่งของปะลุงเอ้ยปลาของป้าเพิ่นอืมเพิ่นก็แม่นลงมาแต่เฮิงแล้วบ่จักเนี่ย
เออ
ลงมาแต่เฮิงเลยอ่ะเบิ่งไปลุงเอ้ย
ดูกูไหลไปเลย
สะดุ้งไหลไปเลยว่าซั่นยังบ่เห็นอืมเบิ่งแหน่ปะลุงเอ้ยยังบ่มานอยู่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ยังบ่มานอยู่อ้าวทางนั้นก็ตึกอยู่ข้างน่ะผู้เดียวปะลุงเอ้ยตึกอยู่ผู้เดียวเพิ่น
ไปไปดูกันไป
อ้าวแม่ตาเพิ่นมาบ้านนี่
ไปดิพี่น้อง
แม่ตาเพิ่นมาเพิ่น
มาโต๊ะน้ำกระตาน้ำห่วยมาก
มาเบิ่งน้ำห้วยมากเพิ่นว่าปะลุงแม่ตาก็มาบ้านนี่เมื่อก่อนแม่ตาก็ตึกปะลุงเอ้ยแต่มื้อนี้
แม่แม่ก็จะซื้อกระดูกนะ
แต่มื้อนี้เขาเจ้าแม่ตาวันพระเพิ่นก็เลยบ่ได้มาตึกเพิ่น
เห็นกระเจ้าซื้อกระดูกกระเจ้าสิหวนพี่น้องเอ้ย
แม่นเป็นตาสิม่วนเขาเจ้าตึกสะดุ้งนะแต่แม่ตาเพิ่นบ่ได้ตึกปะลุงเอ้ยแม่ตาเพิ่นก็มาเบิ่งโอ้ทางนั้น
วันนี้แม่ต้ามาเบิ่งซื่อๆเบิ่งซื่อๆพี่น้องเอ้ยมันเห็นนะ
แม่ตามาเบิ่งซื่อๆปะลุงเอ้ย โอ้ทางนั้นเป็นทั้งสะดุ้งทั้งแหปะลุงผู้ชายได้บ่แม่นแม่หญิงเด้นั่นน่ะปะลุงเอ้ยอืมเพิ่นก็หากินเพิ่นโอ้ทั้งของทั้งถุงแยงในแอวเพิ่นปะลุง
น้องจ้าผู้ชายก็ยังซื้อกระดุ้งน้อง
ผู้ชายก็ตึกสะดุ้งเป็นปะลุงเอ้ยคือน้องมิตรนี่น้องมิตรก็ยังอยากยอมเลย
บางคนนะนะผู้ชายเฮายังซื้อกระดุ้งเป็นพี่น้องเอ้ย
น้องมิตรก็ตึกเป็นอยู่แต่ตึกได้บ่เฮิงปะลุงเอ้ยยกหลายก็เมื่อย
ซื้อกระดุ้งทั้งซื้อแห
ตึกสะดุ้งทั้งตึกสะดุ้งทั้งตึกแหปะลุงโอ้
อ่าที่หากินแบบบ้านเฮาพี่น้อง
แม่นอืมน้ำห้วยก็หลายกว่าวังเช้านี่ปะลุงเบิ่งแหน่
เป็นผู้ชายแต่ว่าซื้อซื้อกระดุ้งเป็นแหก็ไม่ได้
ถ้าตกอีกมื้ออื่นนี่น้ำรวงเลยเด้อนี่
น้ำมากเลย
แม่นน้ำมากเลย
น้ำแกง
น้ำแกงเลยแบบบ่ต้นนั่นนี่เลยปะลุงเอ้ย
แม่นแบบบริต้นแบบมันสินวดเลย
แม่นมันสิรวดเลยอืม เบิ่งแน่ เพิ่นเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นทางน่ะอ้าวคือว่าปลาเต้นบ่จั่งใดนี่
ฮะ
อืม
ป้ามันอยากขึ้นพี่น้องเอ้ย
ปลาอยากขึ้นปะลุงเอ้ย
แม่
ทางนั้นได้ทั้งของทั้ง ถุงแยงปะลุงเบิ่งแน่ โอ้
จะได้บอกเขาบอกว่า
เบิ่งแน่ปะลุงเลาะมาทางนี้เพิ่นยังบ่ได้ย้ายบ่อนเลยเพิ่นยังอยู่บ่อนเก่า ปลาใหญ่ก็บ่ถูกให้แน่เนาะปะลุง อืม ชั่ว ยังบ่เห็นเลย ยังบ่เห็นหยังเลยปะลุง อืม
เอากับตึกเอากันแล้ว
เอาน่ะยังบ่เห็นอีกอยู่ อืมจนค่ำจนมืดแล้วปะลุงยังบ่ได้มื้ออยู่ โพดโพ หากินจนค่ำจนมืดเมื่อก็เพื่อสิได้กินปะลุง อืม เมื่อก็เพื่อสิได้เฮ็ดกินอีก อ้าว อืม ยังบ่เห็นหยังเลย แต่ว่าป้าเพิ่นก็ได้แล้วปะลุงเอ้ย จนค่ำจนมืดเลยนี่ก็ เอาน้องมิตรก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะไปลงคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรให้เด้อปะลุงขอบพระคุณล่วงหน้าสบายดี